การค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณมักจะเกี่ยวข้องกับกระบวนการขจัดเงื่อนไขต่างๆที่สังคมและวัฒนธรรมกำหนดไว้ให้กับคุณเป็นการเดินทางโดยไม่ได้เรียนรู้สิ่งที่พวกเขาสอนคุณเพื่อเผยให้เห็นแก่นแท้ที่ซ่อนอยู่เบื้องล่าง ตั้งแต่อายุยังน้อยเราถูกหล่อหลอมด้วยความเชื่อและความคาดหวังของคนรอบข้างเราซึมซับค่านิยมความคิดเห็นและการตัดสินของพวกเขาปั้นตัวเองให้เป็นสิ่งที่พวกเขาเห็นว่าเป็นที่ยอมรับหรือพึงปรารถนาในกระบวนการนี้เราอาจสูญเสียการติดต่อกับความปรารถนาความหลงใหลและความฝันที่แท้จริงของเรา แต่เมื่อเราเติบโตและพัฒนาเราก็เริ่มตั้งคำถามกับอัตลักษณ์ที่สืบทอดมาเหล่านี้เราเริ่มตระหนักถึงความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เราเป็นและสิ่งที่เราอยากเป็น การค้นพบตัวเองนี้เกี่ยวข้องกับการลอกชั้นของความสอดคล้องและอิทธิพลภายนอกออกไป เหมือนกับที่ศิลปินเปิดเผยผลงานชิ้นเอกที่ซ่อนอยู่ใต้ชั้นของสี เป็นการเดินทางที่กล้าหาญบ่อยครั้งต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่น่าอึดอัด และการต่อต้านจากคนอื่นๆที่อาจชอบเวอร์ชั่นของคุณที่พวกเขาเคยรู้จักอย่างไรก็ตามมันคือการเดินทางที่สามารถนำไปสู่การยอมรับตนเองอย่างลึกซึ้ง การรักตนเองและความรู้สึกถึงจุดประสงค์ที่สะท้อนออกมาจากภายในสุดของคุณ ในการไม่เรียนรู้ว่าพวกเขาสอนให้คุณเป็นใคร คุณจะปลดปล่อยตัวเองจากข้อจำกัดของความคาดหวังและการตัดสินของผู้อื่น คุณให้สิทธิ์ตัวเองในการสำรวจค่านิยมความเชื่อและความหลงใหลของตัวเองและท้ายที่สุดก็ปล่อยให้ตัวตนที่แท้จริงของคุณเปล่งประกายออกมา นั่นคือเหตุผลที่เราต้องยอมรับกระบวนการค้นพบตัวเอง และจำไว้ว่าการเรียนรู้ว่าคุณเป็นใครมักจะเป็นการเดินทางของ การไม่เรียนรู้ว่าพวกเขาสอนให้คุณเป็นอย่างไร เป็นเส้นทางสู่ความถูกต้องการเสริมพลังในตนเองและชีวิตที่สะท้อนแก่นแท้อันเป็นเอกลักษณ์ของคุณอย่างแท้จริง